ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่กระเทียมสับ แล้วผัดให้หอม ผัดให้กระเทียมสับของเรา หอมเป็นสีเหลืองเลยนะคะ ใส่เนื้อหมูสันคอค่ะ ผัดเนื้อหมูสันคอกับกระเทียมให้สุกเลยนะคะ ผัดให้หมูสุกเลย สังเกตได้ว่าหมูสุกแล้วจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล แล้วใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้พริกแกงเคลือบตัวเนื้อหมูนะคะ เติมน้ำเปล่าค่ะ แล้วผัดจนแห้งนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ สำหรับถั่วฝักยาวเราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ความยาวที่ 1 นิ้วค่ะ แล้วใส่น้ำมันหอย ใส่ผงปรุงรส ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย จากนั้นให้ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จากนั้นให้ใส่พริกชี้ฟ้าค่ะ ใบมะกรูดฉีก ปิดไฟเตา แล้วผัดให้ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าสลดความร้อนค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูผัดพริกแกง ถั่วฝักยาว พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ